รอเลี้ยวบิวรอเลี้ยวเยอะๆไอ้
ครับ
โลมโลมกับโลมกับมิดรอบนี้เปลี่ยนวิธีการเดินเป็นเดินด้วยกันตลอดนะ
ครับพี่ผมกำลังจะถามพี่เลยว่า
ใช่
แยกไปทำไม่ work เท่าไหร่ แยกไปเอามังกร
ครับครับตามนี้ครับน้อง
ผมชิวผมกดว่าหาได้
โชคดี
กดได้ดูผมเอามังกรเล็กเอง
บอยน้องต้องพากูรับ wave ด้วย
ได้เลย อ่านผ่านแม่งแบบ
โลมันอยู่ L ซ้าย กลาง
โอ้ยเฮีย
จบล่างนะ
ดับเบิลหาย
เอเลโผล่นะ กลางโผล่สามตัว
ดับเบิลหาย
กลางเคลียร์กลางเคลียร์กลางเคลียร์เราเราเราเคลียร์ช้ากว่านะบนบนระวังด้วยนะปาล์มพี่ไม่ชัวร์เลยอะ
เฮียพี่
กับล่างอะ
จบล่างจบล่างเริ่มแดง
เอามารอตรงนี้
จะเอาคีย์เพิ่มคนแล้วไง
ทำอะไรได้ไม่เยอะนะเว้ยบอยจนกว่ากูจะตีอะ
อืม
ผมเคลียร์ล่างก่อน
กูกลางเขาเคลียร์นะเข้าขวาอะ
โอเคก่อนนะ
ล่างโดดล่างระวังนะ
ไปไหนได้มังกรเปล่า
ใช่ครับ
มันเห็นกูด้วย
เอเลไม่โผล่เอเลยังไม่โผล่
ขวา
มันน่าอันนี้
เอ้ยเมียนอกมานะเดี๋ยวว่าวด้วย
เวนอมแล้วเวนอมแล้ว
เฮ้ยเขา ไม่โซ่
ตอดไปตอดไปตอดไป
เฮ้ยเราไปอันตีเราไปอันตีเปล่า
สี่ไอ้กวนติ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 ต่อต่อต่อ
ไอ้สุดโล
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ต่อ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 
มาไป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 โอ้มา
สวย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 
ตายตาย
เรามาทำหมูวะ
เอ้ยให้หลุดหน้าจอยสัส
ใช่ป่าวะ พี่ไม่มีเกาะผมรออยู่
สวยปั๊ม
โอ้ยเฮีย โอ้ยไอคิวอีกเหรอ
พี่เกียอะไรวะว่าขาด
หมดตัว
สี่ศูนย์หมดเฮีย
ผมมาพี่
เอาไม่ไปนะ
ออกจากสลิงก่อน
สี่ศูนย์นะมา
เดี๋ยวผมชัดดาวน์
ดาวได้ฟื้นอยู่นะเว้ย
เอาผมชัดดาวน์
ลาวิวข้างล่างเขียนแล้วนะ
ม้าหายเลย
ชิปแอลขวานะ กลางสองตัว
เฮียกูตายไว้สัส
อมเวฟ
เวเรตี้บูอยู่
ไอ้เราเราเป็นฟิกเกอร์แล้ว นี่กูรอดเราเป็นฟิกแล้วนะห้าทีสิบกว่าวิอ่ะไม่แน่ใจ เกียร์ล่างผมเลยไม่มา เดียว ลาวิวมันตีบแล้ว
หน้ามังกรเยอะนะ
ลาวิวมันตีบแล้วนะ
สวยสวย เนี่ยกูตัวเปล่ากูจะโดนใส่ปะเนี่ย เว็บกลางเข้าเดี๋ยวเริ่มดูไอเกมได้แล้วนะเว้ยจะสี่นาทีแล้วอะ
ออกยาวนะเลือด สิบเจ็บ
ต่อนะต่อต่อ
ลาวิวลาวิวลาวิวอันนี้มัน ลาวิวไม่ฟิกแล้วเว้ย
ออกตัดเลือดนะ มีมีทุกอย่างเลยนะเว้ยมีวิกมีอันติ มีพลาสติกอย่างเดียว แต่พี่ก้าวรอรับกลางผมเลยได้นะพี่
มันทำนิ่งเลยนะเว้ย
ได้ครับ
เราเล่นตรงนี้ก็ได้นะเว้ย
บนสอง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 
ก็ข้างแบบ
เดี๋ยวบูมันจะเกิดปะวะ
ที่มันไม่ได้อยู่กับลาวิวเล่นลาวิวได้ รอ
เอ้ยมันเคลียร์ไวกว่านะ
ไปดิ
ลงล่างนะ
มันไม่มีฟิกไม่มีฟิกพี่ไม่มีฟิก
เป็นลมลงล่างนะเป็นลมลงล่าง
เอาสุดแล้ว ผมได้ผมได้ลาวิว
ปิดได้ผมปิดได้
บนสองผมตายผมเคลียร์ wave ได้ผมเคลียร์ wave ได้
สวยบอย
รอเลี้ยวก่อนเอารอเลี้ยวก่อน
กิ้งแล้วกิ้งแล้วกิ้งแล้ว
ต้องเอารอเลี้ยวก่อนอ่ะไอ้เหี้ย
ผมโดนโดนเราเลี้ยวจะตาย ผมแรกผมแรกผม
ข้างหลัง
สวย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 ซิปซิปฟรีซิปฟรีเว็บกลางเว็บกลาง
แรกลาเลี้ยว สิบสิบกิ้งแล้วสิบกิ้งแล้ว ฟิก หกหกนาทีห้าสิบ
ลงเวเลนนะเว้ย
หกนาทีห้า
เวเลนน่าจะบุ้มบูเวเลนน่าบู
บอยบอยเราเรา โอเคโอเค
เวเลนน่าจะบูเวเลนน่าจะบู เมื่อกี้มันเข้าตัดหลังป้อมผมอยู่
หกนาทีห้าสิบนาที
ขึ้นมาได้ปะขึ้นมาได้ปะ
กูไม่ได้ขึ้นไปนะเว้ย
ได้ปะ
มา
เดี๋ยวเรามาเออไม่มีอันตีนะ
ได้พี่อยู่ล่าง
เฮ้ยมันไม่ตัวเดียววะ
เราวิวตัวเดียวเราวิวตัวเดียว
ไอ้มันที่มันไม่อยู่กับลาวิวแล้วเว้ย
เว็บกลางต้องรับด้วยนะ
ก็เดี๋ยวดอเดี๋ยวพี่รับให้
โอเคครับโอเคครับ กวนติกวนติ
เออ
มามันสบายเลยแล้ววะใช่
เหี้ยเตะใครไม่ติดเลยวะ
ฟ้าหายนะเว้ย
เราได้อยู่กลาง
ล่างสองตัว
ไปเรียนน่าจะลงล่างแล้วนะครับ
มาตายมาตาย
โอเคครับ
โอเคโอเค
มาตาย
สวยน้องสี่ศูนย์
ใจเย็น
ระวังนะเวเลนจะมาเติม
ไปเล่นมาก่อนรอของ
ล่างสามตัวล่างสามตัว
ใช้ของเยอะมาก กลางรับกลางรับกลาง จะทำวิ่งเร็วอ่ะ
เวเลนไม่โผล่ไม่เวเลนโผล่ล่างวะ
เอเอ เอ้ยไปเล็บล่างไปเล็บล่าง
เดี๋ยวไว้รีบเคลียร์
ทิปมาล่าง
อย่าให้เกมโดนนะเว้ย
ล่างสามตัวมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เคลียร์ช้าสับสัตว์
ทิปเจ็บมาไป
เคลียร์ช้ามาก
มามาหน่อยดิ
เอ้ยบอกผมก็ได้นะเว้ยถ้าไม่ถ้าถ้าเคลียร์ไม่ได้ถ้าถ้าต้องเคลียร์
กูไม่คิดว่ามันช้าขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งช้าไป
เออทิปผมแล้วทิปผมแล้วนี่
กูมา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 เล่นหน่อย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 
เจ็บไปเลยเจ็บแล้วเอา เอาเดียวดิ ยิงยิงอยู่
มา
เลยตายเลยตาย
สวย วิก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 
ทิปต่อทิปต่อ
เฮบอยไปเลยเลย
นอนเลี้ยววอลฟรี
ไม่ไหววะกำลังเดินเดิน
พี่นะ
กูมีใบ
เมียนตีวะ
ยิงไม่ถึง
หนึ่งวิอะ
แล้วก็ติ่งหนึ่ง
เอ้ยพี่บอยต้องเปิดให้ผมก่อนน่าจะเล่นนะ
ได้กลางมา
บอลเลนซ่อม
พอแล้ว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 
โอเค เฮ้ยเราวิวันติมั่ว เอ๊ะมา
โอ้
ตาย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 สวยปั๊ม
ตายตายตาย
สวย
เออถอยถอย
กูได้กลางมาด้วยอ่ะ
โอ้เฟี้ยว
อยากได้มังกรไหวอ่ะ เรียกมาได้ปะไอ้กลาง
น้องน้อง กล้าแทงตรงๆอ่ะ
มันจะรีนะเกมใช่ปะ
เกมมันจะ
ทัน
ทันทันทัน
รีเกมจะรีทันทันนะ เออ
บอลคิดหน่อย
ติดไปแล้วติดไปแล้ว
ได้อยู่ดูใหญ่แล้วได้เลย
เอ้ยแทงแทงผมติดดิแทงผมติดดิ
พี่ต้องรับกลางนะพี่
ได้ครับได้
ต่อติดต่อติด
ตีไปต่อตีระวังระวังโดนลิงระวังโดนลิง
เจ็บเจ็บสัตว์
ได้ได้ล่างได้ล่าง
ไปเรียนอยู่บนนะครับ
ครับผม
ล่างสามตัวล่างสามตัว
สวยบอย
ตายตาย
สวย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 
เฮ้ยเล่นล่างยาวได้เลยนะเว้ยเล่นล่างยาวระวัง
ปิด
มา
ล้อเลี้ยวตัว
ปิดได้ไหมครับ
มามามา
พี่พี่ชายพี่
พี่ปิดได้ไหม
ไอ้นายนากามาเลยนากามาเลย
ชายปิดมา ปิดปิดแล้วเนี่ยอ่ะสวย
โอ้แล้วล่าง
เร็วไม่ได้ก็ถอย
ไปไปตีกลางดิไปตี
พอก็ได้
เลย
กลางดิตีกลางดิตีกลางอ่ะ
พี่พอก็ได้ครับพอก็ได้ครับ
สวย
ไม่ทันแล้ว
เมียนติเมียนติ
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันไม่ติดเคิร์ดใช่ไหม เปล่าวะ
แปดนาทีไม่ติดไม่ติดมึงตีตัวตัวตัวห้านาทีไปเกม
ไอ้ผมไม่อยู่นะเว้ยเฮ้ย
มีตัดเลือดแล้วมีตัดเลือดแล้วกวนติ
เฮ้ย
ผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะ
ไปเล่นโดนเสก
เฮ้ยผมไปช่วยไอ้เกมตีนะ
เอาเอาเอาตีคนเดียวได้ตายตาย
โอเคโอเคโอเค
โอเคแล้ว
มันฝั่งไอ้เกม เกมขึ้นไปบนมั้ยไปเอาป้อมบนออกไป
ไปเดี๋ยว
อยู่เนี่ย
ผมมีดูดใหญ่อะผมไม่กลัว
เกมอยู่นี่ล้างสี่ล้างสี่ล้างสี่คนหนึ่ง
ไม่กลัว ไอ้กลางคนนึง
เฮ้ยเฮ้ยปิดได้นะแต่แต่แต่ต้องต้องมีคนเคลียร์กลางคนหนึ่งอะ
เอ้ยเอามาก่อนเอามาก่อน
ปาล์มเคลียร์ได้ไหม
ได้พี่
มามีเหี่ยวไหม
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ เอา
ยังแม่ขนาดไม่เป็นไก่ไม่ยังวิ่งอย่างไวอะ
ผม
ตามไหวปะ
ไหวพี่ไหวไหวไหว
โอเคโอเคโอเค
เล่นเล่นเล่นบอลเยอะได้นะเว้ย
ไม่ไหวบอกเลยนะเว้ย
ได้พี่ได้ได้ได้
อันติสิบวิ
พี่วายพี่วายเปิดเปิดได้นะเว้ยผมตีตีแรง
ดีไปเลยดีไปเลยดีไปเลย สวยครับ
ตายตายตาย
กลางกลางทำทำมันอ่ะไปไวเลย
ทำได้ทำได้ทำได้
มันน่าจะเหียได้นะเว้ย
กูอันติกูอันติกูอันติบอย
แครี่หลังสุดอะแครี่หลังสุด
วิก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 
กูตีป้อมนะเว้ยกูตีป้อมนะเว้ยกูตีป้อมกูไม่ขึ้นไปนะ
สวย
เปิดครับเปิดครับ ไม่รู้ใจนะ มามามาเฮ้ยมาไม่มีอันติ
เฮ้ยมินาโตะ
รีนะผมรีนะ
ได้นะได้นะ
มินาโตะ
ไอ้เหี้ยมีแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมีอันติเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเร็วจังอะน้อง
บังบังมือบังมือให้เกมสวย อันติอันติอันติโอเคเฮียกูเสียอันติฟรีโทษว่ะ
เออ
เหี้ยมันปกติไหมไม่หาถัดคนละรีเร็วเท่าไหร่
ได้เวลา ได้บูเอาดิ
ผมไม่มีดูใจนะ
กูไม่มีอันติบอยเอ้ยเออแต่เล่นได้เล่นได้กูไม่มีอันติเฉยบอกเฉย
ติบติบติบไปอม ตายตาย
โอ้ยไม่ตาย
แต่ยิงไม่ทัน
โอ้กูทำนี้อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดดาร์กปะ
ดูบนดูบน
ผมผมตัดดาร์กได้นะ
เออไปดักก็ได้ไปดักได้ไปดักได้
ทำล่างให้เดี๋ยววิ่งมา ผมวิ่งอยู่
เกมรถถังตัวหนึ่งตรงกลาง
เอาสวัสดีครับ
ไม่เอาหน่อยเหรอร้อยหนึ่งเลยนะเว้ย เฮ้ยกูมีอันติบอย
ไปเล่นได้นะผมผมยิง ดูใจด้วย
ไม่ใครเอามึงลงแล้ววะกูว่าวินาทีเนี้ย กูอันติสิบห้าวินะ
ปล่อย
ระวัง
ดึง
ดาร์กไปปะ
ลิงนะ
ดึง
ต้องต้องปล่อยดาร์กปะหรือเฟสหน้า
ต้องปล่อยพี่ต้องปล่อยต้องปล่อยต้อง
ปล่อยปล่อยครับปล่อยครับปล่อยทางป้อม
ก็ผมติดป้อมนะ ไปเล่นเวนอม เฮ้ยสิบสิบครึ่ง
เนี่ยเว้ยในนี้ดูดูเกม
มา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 
บังบังบังมือให้เกมบังมือให้
ดึงออกมาดึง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 ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา ดึงมา
เฮ้ย
ได้อยู่นะ
ดึงออกมา
มันเป็นพังแค่นี้วะ
เกมวี เกมวีเกมวี
ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นิดเดียวเองโอ้ยเจ็บสอง พี่แม่โซโล่ไป
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวกูแม่งอยู่ข้างล่างกูเป็นควายเลยว่ะไอ้สัตว์
เอาเมื่อกี้ผมได้เล่นนิดเดียวเองก็
แม่งเอ้ย
ถ้าผมไม่โดนมือมานะผมว่าผมไหวอยู่
ไหว แต่เราจะทำให้ต่อไปนี้เราจะเริ่มไม่ไหวเลยเว้ยเหี้ยรอเลี้ยวเริ่มมาแล้ว
เราต้องโฟกัสรอเลี้ยวเว้ย ไม่งั้นมันลำระเบิงตายห่านหมด
แค่เราต้องเอา พีพีลงใส่หัวมัน ฆ่าไป
เออซีซีลงใส่หัวแม่งแล้วฆ่าแม่ง กูโซนขวานะ
มาแล้ว
ดูไว้พูริพายแล้วพูริพายแล้วพูริพายแล้ว
ยังยังไม่
จบตายเหี้ย
มัน
ผมกันให้ได้นะ
มันมีบูอะไอ้เหี้ยกูดาวสี่สิบ
มีลิงได้มีลิงได้
ไม่ไหววะ
ล่างทันปะวะพี่บอย
ปล่อยก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยอะไรวะโห
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
รอเราดักไว้ก็ได้ดักไว้ก็ได้
ให้เราไปอันตีแล้วไปอันตีแล้ว
ไอ้มึงไฟตรงๆไม่ได้นะเว้ยต้องเล่นเล่นแยกนะ มันเก่งไฟจัดเลย
ม้าม้าไม่อยู่แล้วเว้ยม้าไม่อยู่แล้วเว้ยเปิดเปิดขวาปะ
แค่หมาตัวเดียวอะกูว่าถ้า
เปิดเปิดเปิดขวาดิเปิดขวาดิเปิด
เฮ้ยมันโหดแล้วโหดแล้ว
ให้มันปิดไอเกมไม่ได้อะไหวหมดเลย
ขวาดิ เฮ้ยมันขึ้นซ้ายหมดเลย ไปไปด้านล่าง
ไปเอาพุ่มบูนะ
เอ้ยเราเล่นแยกวะเล่นแยกเกมมันโหดล่าง
ให้เราทำมาคนคนละเลงกับมันกันเลย
อ่ะโกคนละเลนเลยเงียบ เล่นไฟตรงๆสู้ไม่ได้หรอกเฮียซิฟเวเลสรอเลี้ยวมาอีก
ผมพอ
เฮ้ยมันจะปิดกลัวไม่ไม่รู้
เฮ้ยเล่นได้นะเว้ยข้างบนสองอะบนสองอะ
ของกลางก่อน
คนสองอ่ะเล่นบอก
ตัดต่อไปเลย
เราเวลเจ็บเราเวลเจ็บเราเว
สวย
เวเลสอยู่กู
ลเจ็บ
สวยบอย
ไปสวยสวย
คัดให้เกมหน่อยคัดให้เกมหน่อย
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม
เอ
ไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องมาเยอะไม่ต้องมาเยอะ
แล้วแล้วแล้ว
โอเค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 
พอพอ เล่นตามเวฟอะ
เฮ้ย
มาดูยี่นี่ได้ป่ะดูยี่นี่ได้ป่ะดูยี่นี่ได้ป่ะ
ไปเลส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 
โอ้ยโดน
ไปนำแล้วไปนำแล้วไปนำแล้ว
ดูเอฟดูเอฟ
กูขึ้นไม่เอาเฮ้ยกูขึ้นไม่เอาเวฟมานะ
จังหวะนี้เรามีสิทธิ์โดนปิดห้านะเว้ยเราพี่ว่าเคลียร์ล่างแล้วแล้วไปทำอย่างอื่นเดี๋ยว
เออได้เกียร์ได้ถอยมาแล้วก็ได้นะ
เนี่ยดังดัง
สิบวิสิบวิดาร์กเกิดก็จะเอาดาร์กก็ได้ครับ
แต่ โอ้ผมได้เกาะเกาะเยอะจัดเลย
ห้าวิห้าวิห้าวิ ห้าสี่ สามสอง
ตอนไฟพี่ไม่เกาะผมก็ได้นะไหม
เออตอนไฟกรอบ
ผมได้ผมผมได้เกาะ
ก็ก็เดี๋ยวกูขึ้นไปไอ้บอยไปไปไปฟอเรสต์ซองมันก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวกูลงมาขึ้นมาเกาะมึงนั่นนะ
เออ
เวฟก่อน
ดาวมันเท่าไหร่วะเนี่ย
ดูเวฟด้วยนะเวฟกลางอย่าให้ปล่อยไหลนะ เกมนำแล้วอะ
รอเลี้ยวมันโดนในเกมไปทีหนึ่งกูว่ามันก็
ดูโผล่บนนะเว้ย
หนักอยู่อะ กลางระวัง
ระวังนะระวังนะโผล่บนนะ เดี๋ยวระวังนะ
สิบพี่สิบพี่พี่
เราไม่อยู่บน
ไปเฮ้ยแทง
เราวิวไป
เปิดท้ายมานะเว้ย
ทางซ้ายดิแทงซ้ายดิแทงซ้ายดิ
บอลโฟกัสมาได้ปะ
มาเนี่ย
วิ่งอยู่นะ
ไหล
ผมผมช้าเฮ้ยเราไม่ตีเราไม่ตี
ไหลไหลไหลมามา
ระวังรอเลี้ยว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 
เฮ้ยมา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 
ดึงดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาดึงดึงดึงอย่ายัดเข้าไปอย่ายัดเข้าไปรอเลี้ยวมันเปิดติเอ้ยเกมฟรี
เล่นเล่น เล่นได้
ตายตาย
อยู่เออ
เราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยว
ตายเราเลี้ยวตาย
ตายตายเราเรียกตายเราเรียกตาย
ซ้ายเราเลี้ยวซ้าย ปล่อยของให้ผมปล่อยของให้ผมตีป้อมผมตีป้อม
วีคกูวีคบอย
กูไหลแครี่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 
สองกูออกนะกูกูรอขึ้นเกมนะกูรอขึ้นเกมนะ
ผมไหวผมไหว
ตายตายหมดตายหมดหลังตายหมดรับหน่อย โอ้กูตายจริงเหี้ย
สวยมาก
ตีป้อมตีป้อมอยู่ คลิปไม่มีเหรอวะ
ตีไปเลยตีไปเลยตี
ตีแม่งอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
ตีไปเลยตีไปเลยตีสวยสวย
กูแทงอยู่อ่ะ